ครับอยากให้ท่านพูดเรื่องการลงพื้นที่ในวันนี้ครับท่าน
ครับวันนี้ก็ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพม.นะครับท่านวราวุธศิลปอาชาให้ความสำคัญกับที่คณะรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ครับซึ่งเป็นภารกิจภาคเหนือของรัฐบาล ครับก็ได้มอบให้กระทรวงพม.มาลงพื้นที่เพื่อซักซ้อมนโยบายที่ดูแลพี่น้องประชาชน ทุกช่วงวัยของกระทรวงพม.นะครับวันนี้เรามาใน พื้นที่ลำปางแล้วก็เชียงใหม่ครับเพื่อสื่อสารนโยบายสำคัญโดยเฉพาะภาคเหนือนะครับเกี่ยวข้องกับสังคมผู้สูงอายุนะครับมาประชุมติดตามนโยบายเกี่ยวกับ ศูนย์ บริหาร การดูแล กลุ่มเปราะบางนะครับจากภัยพิบัตินะครับหรือสบปพ.นะครับซึ่งเป็นนโยบายใหม่ของท่านรัฐมนตรี ซึ่งเราได้มีการพูดคุยกันเรื่องของการฟื้นฟูนะครับติดตามการฟื้นฟูเป็นการเตรียมการต่างๆซึ่งในเดือนหน้าท่านรัฐมนตรีลงมาด้วยตัวเองนะครับมาติดตามนโยบายสำคัญแล้วก็มาดูแล ภารกิจสำคัญก็คือนโยบายในการดูแลผู้สูงอายุโดยเฉพาะภาคเหนือนะครับภาคเหนือนี่ถือว่าเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุก่อนภาคอื่นๆนะครับก็ตอนนี้ขณะนี้อย่าง ภาคเหนือนี่มี 24% ที่ลำปาง 24 23 22% เนี่ยถือว่ากลุ่มจังหวัดสูงสุดนะครับท็อปของประเทศนะก็อยู่ที่ภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนนอกจากนั้นก็มาติดตามนะครับการ ขับเคลื่อนนโยบายในเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องศูนย์เด็กเล็กเรื่องการติดตามนโยบายการบริบาลผู้สูงอายุในมิติอื่นๆนอกจากนี้แล้วก็ได้ ติดตาม งานของ การแก้ปัญหา ในเกี่ยวข้อง กับการดำเนินงานในเรื่องของการฟื้นฟู นะครับการช่วยเหลือที่เกิดจากอุทกภัยโคลนถล่มนะครับในขณะนี้อยู่ในห่วงของการฟื้นฟูครับ
ครับอีกคำถามหนึ่งนะครับท่านเมื่อวานมีการวอลลุ่มไปกับ ท่านพมจ.ทางภาคใต้นะครับ สืบเนื่องจากการตั้งศูนย์สบปภ.ครับอยากให้ท่าน
ครับ
พูดถึงความห่วงใยต่อพี่น้องชาวใต้แล้วก็การช่วยเหลือพี่น้องกลุ่มเปราะบางครับ
ครับเป็นที่ทราบนะครับขณะนี้ภาคใต้กำลังเจอกับอุทกภัยท่านรัฐมนตรีได้กำชับแล้วเมื่อวานนะครับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีนะครับท่านนิกรจำนงท่านอาจารย์กนก วงศ์ตงานนะครับได้ประชุมร่วมกันกับคณะทำงานนะครับสบปพ.ในการที่จะขับเคลื่อนเนื่องจากว่าเรา ได้ท่านรัฐมนตรีได้เปิดศูนย์นะครับที่จังหวัดสงขลาเมื่อ ต้นเดือนนะครับ และสุดท้ายก็เกิดเหตุภัยพิบัตินะครับ แล้วก็มาติดตามการทำงานของพื้นที่ภาคใต้ว่าทีมพม.หนึ่งเดียวนะครับมีศักยภาพในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังไง ซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ เพราะว่าการเตรียมการครั้งนั้นเนี่ยทำให้หน่วยในพื้นที่นะครับพม.หนึ่งเดียวในภาคใต้เนี่ยสามารถปฏิบัติการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ซึ่งมีหลายอย่างที่เป็นข้อน่าห่วงใยนะครับ ความต้องการต่างๆ เพื่อวิเคราะห์ออกมาว่าผู้ที่ประสบปัญหาภัยอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ขนาดนี้ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนอะไรบ้างก็เป็นการจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อจะเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือและก็การฟื้นฟูระยะต่อไปครับ
ครับแล้วท่านได้สั่งการไปยังทีมพมจังหวัดต่างๆอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ เร่งนะครับในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง โดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กเล็กคนพิการ ในการเข้าการดูแลเข้าสู่ศูนย์พักพิงต่างๆ หรือความต้องการเฉพาะหน้า เช่น นมผงการช่วยเหลือเกี่ยวกับแพมเพิร์ส ผู้ใหญ่หรือว่าเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับที่ต้องการของใช้ส่วนตัวต่างๆ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นเรื่องที่ในภัยพิบัติต่างๆ ยังไม่เกิดขึ้นเราจำเป็นต้องจัดหาสิ่งเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางอย่างที่เรียนครับ
ครับหากพี่น้องต้องการขอความช่วยเหลือครับจะติดต่อได้ทางไหนบ้างครับ
พี่น้องมีความเร่งด่วนจำเป็นนะครับ ถ้าอยู่ในพื้นที่ก็สามารถโทร 1300 เป็นออนไลน์นะครับสรส.นะครับ ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนนะครับ ก็ให้บริการ 24 ชั่วโมงทำให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะมีจัดเจ้าหน้าที่เราจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีครับ